ซื้อหุ้นกู้ SCG Packaging 500,000 บาท อายุ 3 ปี 11 เดือน 19 วัน อัตราดอกเบี้ย 3.15% เปิดให้ประชาชนทั่วไปได้จองซื้อนะครับ จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ หุ้นกู้บริษัท SCG Packaging จำกัดมหาชนนะครับ ออกเสนอขายหุ้นกู้จำนวน 1 ชุดด้วยกันนะครับ โดยหุ้นกู้อายุ 3 ปี 11 เดือน 19 วัน อัตราดอกเบี้ย 3.15% ต่อปี หุ้นกู้นะครับ เปิดซื้อขายเป็นหุ้นกู้ดิจิทัลนะครับ บนแอปเป๋าตังเท่านั้นนะครับ เสนอขายไม่เกิน 2 ล้านหน่วย คิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 2,000 ล้านบาท ชำระดอกเบี้ยทุกๆ 6 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้ เว้นแต่ดอกเบี้ยในช่วงงวดแรกนะครับ เปิดจองซื้อทั้งหมด 3 ช่วงด้วยกัน ช่วงที่ 1 นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นกู้ SCGP 256A นะครับ เปิดจองซื้อวันที่ 4 5 6 มิถุนายน 2568 จองซื้อขั้นต่ำ 1 ล้านบาท ทวีคูณครั้งละ 100,000 บาท ช่วงที่ 2 นะครับสำหรับหุ้นกู้ SCGP 256A นะครับ ซึ่งช่วงที่ 2 เปิดจองซื้อสำหรับผู้ลงทุนทั่วไป จองซื้อขั้นต่ำ 10,000 บาท ทวีคูณครั้งละ 10,000 บาท และช่วงสุดท้ายช่วงที่ 3 สำหรับผู้ลงทุนทั่วไปเลยที่อาจจะไม่ได้เคยซื้อหุ้นกู้นะครับของตัวบริษัทมาก่อนนะ เปิดจองซื้อวันที่ 11 12 มิถุนายน 2568 จองซื้อขั้นต่ำ 10,000 บาท ทวีคูณครั้งละ 10,000 บาทนั่นเองนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือตัวหุ้นกู้นะครับอยู่ที่ A โดยบริษัท Fitch Ratings ประเทศไทยจำกัดนะครับ เมื่อวันที่ 20 มกราคม 2568 นั่นเองนะครับ ผู้จัดการการจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน ผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนในทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน เสนอขายต่อผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ โดยเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทนะครับ จองซื้อสูงสุดไม่เกิน 50 ล้านบาทในแต่ละช่วงที่จองซื้อนั่นเอง ซื้อหุ้นกู้ 500,000 บาท อายุ 3 ปี 11 เดือน 19 วัน อัตราดอกเบี้ยนะครับ 3.15% ให้อัตราดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน เรามาดูกันเดือนที่ 1 ถึง 3 จำนวนวัน 90 วัน ดอกเบี้ยรับ 3,883 บาท 56 สตางค์ เดือนที่ 4 ถึง 6 จำนวนวัน 91 วัน ดอกเบี้ย ที่ได้รับคือ 3,926 บาท 71 สตางค์ เดือนที่ 7 ถึง 9 นะครับจำนวนวัน 92 วัน ดอกเบี้ยให้รับ 3,969 บาท 86 สตางค์ เดือนที่ 10 ถึง 12 จำนวนวัน 3,969 บาท 86 สตางค์ รวมอัตราดอกเบี้ยทั้งหมดนะครับ เป็น 62,482 บาท 19 สตางค์นั่นเอง อัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% 62,482 บาท 19 สตางค์นะครับ หัก 15% หัก 9,372 บาท 33 สตางค์ เหลือ 53,109 บาท 86 สตางค์นั่นเองนะครับ สรุปเงินต้น 500,000 บาท บวกดอกเบี้ย 53,109 บาท 86 สตางค์ เป็น 553,109 บาท 86 สตางค์ รับไปเลย
ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยหุ้นกู้ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับเราจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนแคมเปญเด็ดๆแคมเปญโดนๆหรือช่วง นะครับ อัตราดอกเบี้ยนั้นๆนะครับช่วงที่เปิดจองซื้อหุ้นกู้ตัวนั้นๆมาพูดคุยกันนะครับห้ามพลาดเด็ดขาด
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น QR code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ